แรงสั่นสะเทือนทางการเมืองที่กำลังก่อตัวขึ้นในขณะนี้ สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงอำนาจและความสัมพันธ์ภายในขั้วการเมืองที่เคยแน่นแฟ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบทบาทของพล.อ.อ่าง ประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของความมั่นคงทางอำนาจ แต่วันนี้กลับเริ่มเผชิญสัญญาณถอยห่างจากพันธมิตรทางการเมืองที่เคยยืนเคียงข้างกันมาอย่างยาวนาน การเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนเงียบงัน แต่กลับส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งระบบการเมืองไทย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพล.อ.อ่าง ประยุทธ์ถูกมองว่าเป็นแกนหลักของสมการการเมือง ทั้งในฐานะผู้นำรัฐบาลและสัญลักษณ์ของเสถียรภาพในสายตาของกลุ่มอำนาจเดิม พันธมิตรทางการเมืองจำนวนมากเลือกจับมือด้วยเหตุผลด้านความมั่นคง การต่อรองอำนาจและผลประโยชน์ร่วมกันอย่างไรก็ตาม เมื่อบริบททางสังคมเศรษฐกิจและการเมืองเปลี่ยนไปความสัมพันธ์ที่เคยมั่นคงก็เริ่มแสดงรอยร้าวอย่างชัดเจนมากขึ้น สัญญาณสำคัญประการหนึ่งคือท่าทีของพรรคร่วมบางพรรคที่เริ่มแสดงความเป็นอิสระมากขึ้น ทั้งในเชิงนโยบายและการสื่อสารต่อสาธารณะ จากเดิมที่มักเดินไปในทิศทางเดียวกับผู้นำรัฐบาล วันนี้กลับเริ่มเห็นการส่งสัญญาณ เว้นระยะห่าง อย่างระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์ที่หลีกเลี่ยงการผูกโยงกับตัวบุคคล หรือการเสนอจุดยืนที่แตกต่างในประเด็นอ่อนไหว สิ่งเหล่านี้อาจดูเป็นเพียงรายละเอียดเล็กน้อย แต่ในโลกการเมืองรายละเอียดเช่นนี้มักสะท้อนการคำนวณเชิงกลยุทธ์ที่ลึกซึ้ง ปัจจัยสำคัญที่ทำให้พันธมิตรเริ่มถอยห่าง คือความเปลี่ยนแปลงของกระแสสังคม ความคาดหวังของประชาชนรุ่นใหม่ และแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่ทวีความรุนแรงขึ้น กลุ่มการเมืองต่างๆเริ่มตระหนักว่าการผูกภาพลักษณ์ของตนเองไว้กับผู้นำที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก อาจส่งผลต่อความนิยมในระยะยาวการเมือง จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของความภักดี แต่คือเรื่องขององค์การอยู่รอด นอกจากนี้ความไม่แน่นอนทางการเมืองหลังการเลือกตั้งที่ผ่านมา ก็เป็นอีกตัวแปรสำคัญพันธมิตรบางส่วนเริ่มมองเห็นความเป็นไปได้ของสมดุลอำนาจใหม่ และพยายามเปิดช่องทางการสื่อสารกับขั้วการเมืองอื่นอย่างเงียบๆแม้จะยังไม่แสดงออกอย่างชัดเจน แต่การเผื่อทางเลือกกลายเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในช่วงที่ทิศทางการเมืองยังไม่ชัดเจน บทบาทของพล.อ.อ่าง ประยุทธ์เองก็เผชิญความท้าทายมากขึ้น ไม่เพียงจากฝ่ายค้านแต่จากแรงเสียดทานภายในขั้วเดียวกัน การตัดสินใจบางอย่างในช่วงที่ผ่านมา ถูกมองว่ายากต่อการอธิบายและสร้างภาระทางการเมืองให้กับพันธมิตร เมื่อผลลัพธ์เชิงนโยบายไม่ตอบโจทย์ประชาชนอย่างที่คาดหวัง พรรคร่วมจึงเริ่มตั้งคำถามว่าการยืนอยู่ข้างเดิมยังคุ้มค่าหรือไม่ ในมุมมองของนักวิเคราะห์การถอยห่างครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงการแตกหักในทันที แต่เป็นกระบวนการปรับตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป พันธมิตรจำนวนมากเลือกใช้ยุทธศาสตร์ รักษาระยะ แทนการเผชิญหน้าโดยตรงเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงและรักษาพื้นที่ทางการเมืองของตนเอง การเมืองไทยจึงเข้าสู่ช่วงที่เต็มไปด้วยการอ่านเกม การส่งสัญญาณและการต่อรองหลังฉาก แรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นยังส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลโดยรวม แม้ในเชิงตัวเลขเสียงสนับสนุนอาจยังเพียงพอ แต่ในเชิงความเชื่อมั่นความลังเลของพันธมิตรย่อมทำให้การผลักดันนโยบายสำคัญทำได้ยากขึ้น ทุกการตัดสินใจต้องผ่านการคำนวณที่ซับซ้อนกว่าเดิม และทุกความผิดพลาดอาจถูกขยายผลในทางการเมืองได้อย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองก็จับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด การถอยห่างของพันธมิตรเดิมถูกมองว่าเป็นโอกาสในการขยายอิทธิพลและสร้างแนวร่วมใหม่ การเมืองจึงไม่ใช่เกมที่หยุดนิ่ง แต่เป็นการแข่งขันที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ผู้ที่ปรับตัวช้ากว่าย่อมเสียเปรียบ ในระยะยาวคำถามสำคัญคือพล อ.อ่าง ประยุทธ์จะสามารถรักษาบทบาทศูนย์กลางของอำนาจไว้ได้หรือไม่ ท่ามกลางบริบทที่พันธมิตรเริ่มคิดถึงอนาคตของตนเองมากกว่าความสัมพันธ์ในอดีต คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่การรวมศูนย์อำนาจเหมือนที่ผ่านมา แต่อยู่ที่ความสามารถในการสร้างความเชื่อมั่นใหม่ ทั้งต่อพันธมิตรและต่อประชาชน สุดท้ายแล้วแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองในครั้งนี้สะท้อนความจริงข้อหนึ่งว่า ไม่มีอำนาจใดคงอยู่ตลอดไปโดยไม่เปลี่ยนแปลง การเมืองคือศิลปะขององค์การปรับตัว และพันธมิตรคือภาพสะท้อนของผลประโยชน์ในแต่ละช่วงเวลา การที่พันธมิตรเริ่มถอยห่างจากประยุทธ์ อาจไม่ใช่จุดจบในทันทีแต่เป็นสัญญาณเตือนสำคัญว่าสมการการเมืองไทยกำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ และบทต่อไปอาจแตกต่างจากที่หลายคนเคยคาดคิดอย่างสิ้นเชิง แรงสั่นสะเทือนทางการเมืองที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้เป็นเพียงคลื่นระลอกเดียวแล้วจบลง แต่กลับกลายเป็นแรงสั่นสะเทือนซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่ค่อยๆกัดกร่อนโครงสร้างอำนาจเดิมอย่างช้าๆในสมการการเมืองไทยพันธมิตรที่เคยแน่นแฟ้นเริ่มตั้งคำถามกับทิศทางอนาคต และเริ่มประเมินต้นทุนทางการเมืองขององค์การยืนอยู่ข้างพล อ.อ่าง ประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างจริงจังมากขึ้นการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลสะสมจากหลายปัจจัยที่ทับซ้อนกันมาเป็นเวลานาน ในอดีตความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำกับพันธมิตรตั้งอยู่บนฐานของอำนาจ ความมั่นคงและการแบ่งปันผลประโยชน์อย่างสมดุล แต่เมื่อสภาพแวดล้อมทางการเมืองเปลี่ยนไป สมดุลดังกล่าวก็เริ่มสั่นคลอนการเมืองในยุคปัจจุบันไม่อาจพึ่งพาเพียงโครงสร้างอำนาจแบบเดิมได้อีกต่อไป เสียงของประชาชนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่กลายเป็นตัวแปรสำคัญที่พรรคร่วมไม่อาจมองข้ามได้ หากยังยึดติดกับภาพลักษณ์เดิมที่ถูกมองว่าไม่สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลง ก็อาจหมายถึงการสูญเสียพื้นที่ทางการเมืองในระยะยาว พรรคร่วมหลายพรรคเริ่มอ่านเกมขาดว่า การผูกชะตากรรมของตนเองไว้กับผู้นำเพียงคนเดียว อาจไม่ใช่ทางเลือกที่ปลอดภัยอีกต่อไป การเลือกตั้งครั้งต่อไปการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและแรงกดดันจากภาคประชาชนล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้การตัดสินใจทางการเมืองต้องรอบคอบมากกว่าเดิม ความเงียบในบางช่วงความลังเลในบางจังหวะและท่าทีที่คลุมเครือของพันธมิตร จึงไม่ใช่ความบังเอิญแต่คือยุทธศาสตร์การเอาตัวรอดในโลกการเมืองที่ผันผวน อีกหนึ่งปัจจัยที่เร่งให้เกิดการถอยห่าง คือความเหนื่อยล้าทางการเมืองของสังคมโดยรวม เมื่อประชาชนจำนวนมากรู้สึกว่าปัญหาปากท้องยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างตรงจุด ความไม่พอใจย่อมสะท้อนกลับไปยังรัฐบาล และผู้นำย่อมกลายเป็นเป้าหมายหลักขององค์การวิพากษ์วิจารณ์ พรรคร่วมซึ่งต้องลงพื้นที่พบประชาชนอย่างต่อเนื่อง ย่อมรับรู้แรงกดดันนี้โดยตรงการรักษาระยะห่างจึงเป็นวิธีลดแรงกระแทกทางการเมืองที่อาจส่งผลต่อคะแนนนิยมของตนเอง ในเชิงโครงสร้างการบริหารแบบรวมศูนย์ที่เคยเป็นจุดแข็ง กลับกลายเป็นจุดอ่อนในบริบทใหม่ การตัดสินใจที่กระจุกตัวทำให้พันธมิตรบางส่วนรู้สึกว่าบทบาทของตนถูกลดทอน เมื่อไม่สามารถแสดงผลงานหรือสร้างเอกลักษณ์ทางการเมืองของตนเองได้ พรรคร่วมจึงเริ่มมองหาพื้นที่ใหม่ในการแสดงจุดยืน แม้จะยังไม่ถึงขั้นแยกทางแต่ก็ชัดเจนว่าความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความน่าสนใจของสถานการณ์นี้คือการถอยห่างที่เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่มีการประกาศแตกหักไม่มีการเผชิญหน้าโดยตรงแต่เต็มไปด้วยสัญญาณทางการเมืองที่ต้องอาศัยการตีความ การไม่ออกมาปกป้องผู้นำในบางประเด็น การหลีกเลี่ยงการตอบคำถามสื่อหรือแม้แต่การเลือกใช้ถ้อยคำที่เป็นกลางมากขึ้น ล้วนเป็นภาษาการเมืองที่ส่งสารถึงผู้มีอำนาจและสาธารณชนไปพร้อมกัน ในอีกด้านหนึ่งพล อ.อ่าง ประยุทธ์เองก็อยู่ในสถานะที่ต้องเผชิญกับโจทย์ยากขึ้นกว่าเดิม การรักษาสมดุลระหว่างการคงอำนาจกับการประคับประคองพันธมิตร ไม่ใช่เรื่องง่ายในสถานการณ์ที่ความเชื่อมั่นลดลง การใช้กลไกเดิมอาจไม่เพียงพอหากไม่สามารถสร้างวิสัยทัศน์ใหม่ที่ตอบโจทย์สังคมได้ การดึงพันธมิตรให้กลับมาแน่นแฟ้นอาจกลายเป็นภารกิจที่ยากยิ่ง นักวิเคราะห์จำนวนมากมองว่าการถอยห่างของพันธมิตรคือสัญญาณเตือนล่วงหน้า ก่อนการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ เมื่อฐานสนับสนุนเริ่มไม่มั่นคง อำนาจต่อรองของผู้นำย่อมลดลงตามไปด้วย แม้จะยังมีตำแหน่งและอำนาจตามกฎหมาย แต่ในทางปฏิบัติการขับเคลื่อนนโยบายย่อมเผชิญแรงต้านมากขึ้น และต้องแลกกับการประนีประนอมในหลายเรื่อง บรรยากาศเช่นนี้เปิดพื้นที่ให้การเมืองหลังฉากมีบทบาทมากขึ้น การเจรจาการวางตัวและการส่งสัญญาณผ่านบุคคลหรือกลุ่มต่างๆ กลายเป็นเรื่องปกติในช่วงเปลี่ยนผ่าน พันธมิตรแต่ละรายต่างประเมินว่า ใครคือผู้ได้เปรียบใครคือผู้ที่ควรรักษาความสัมพันธ์ไว้ และใครคือผู้ที่ควรเว้นระยะห่าง การเมืองจึงกลายเป็นเกมที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยการคำนวณ ในสายตาของประชาชนแรงสั่นสะเทือนนี้อาจถูกมองได้สองมุม บางส่วนเห็นว่าเป็นโอกาสขององค์การเปลี่ยนแปลงและการรีเซ็ตระบบการเมือง ขณะที่บางส่วนกังวลว่าความไม่แน่นอนอาจนำไปสู่ความไร้เสถียรภาพ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือการเมืองไทยกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ และบทบาทของผู้นำรวมถึงพันธมิตร จะถูกประเมินอย่างเข้มข้นกว่าที่เคยเป็นมา ในระยะต่อไปสิ่งที่น่าจับตาคือการตัดสินใจเชิงสัญลักษณ์ การปรับคณะทำงานการเปลี่ยนท่าทีทางการเมือง หรือแม้แต่การส่งต่ออำนาจในบางระดับ ทุกการเคลื่อนไหวจะถูกตีความว่าเป็นสัญญาณขององค์การยึดอำนาจ หรือการถอยเพื่อรักษาพื้นที่ การเมืองในช่วงนี้จึงไม่ใช่เรื่องของคำพูดเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของจังหวะและความเงียบที่มีความหมาย ท้ายที่สุดแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองจากการที่พันธมิตรเริ่มถอยห่างจากประยุทธ์ ไม่ได้สะท้อนเพียงความเปลี่ยนแปลงของตัวบุคคล แต่สะท้อนการเปลี่ยนผ่านของระบบการเมืองทั้งระบบ เมื่อความชอบธรรมอำนาจและความนิยมไม่ได้ผูกขาดอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอีกต่อไป สมการใหม่กำลังถูกเขียนขึ้นด้วยมือของหลายฝ่าย และผลลัพธ์สุดท้ายอาจเป็นการเมืองที่แตกต่างจากอดีตอย่างสิ้นเชิง ในโลกการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรมีเพียงผลประโยชน์และจังหวะเวลา การที่พันธมิตรเริ่มถอยห่างในวันนี้ อาจเป็นเพียงก้าวแรกขององค์การปรับตัวครั้งใหญ่ และไม่ว่าทิศทางจะนำไปสู่การประคับประคองอำนาจเดิม หรือการเปลี่ยนผ่านสู่โครงสร้างใหม่ สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือการเมืองไทยกำลังเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างไม่อาจย้อนกลับ และทุกฝ่ายต่างต้องตัดสินใจบนความไม่แน่นอนที่เข้มข้นยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา